ดูดวงชาวราศีกัน ผีบรรพบุรุษแค้นจัดหนัก ใครมาทำลูกหลานข้า ผลคนนั้นพังครับทำลูกหลานเขาไม่ได้พังพินาศกันหมด ครับชาวราศีกันดวงชะตาตกตำแหน่ง ครับผีบรรพบุรุษปกปักคุ้มครองรักษา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา ดาบสองคมบังเกิดขึ้นเขาเรียกว่าประหัตประหารศัตรูหมู่มาร ชีวิตศัตรูหมู่มารพังพินาศไปทำเขาก่อนเองช่วยไม่ได้ คนที่คิดร้ายกับชาวราศีกันจะพังพินาศเจ็บปวดรวดร้าวย้อนกลับไป มนต์เสน่ห์มนต์จันทราเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาเขาเรียกว่ายิ่งโดนยิ่งเก่งยิ่งรวย ท่านจะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ นะครับปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษานะครับผมการปกปิดซ่อนเร้นการแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาจะบังเกิดรับทรัพย์หรือโชค นะครับผมโชคชะตาของท่านจะถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ มีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายเตรียมตัวรับทรัพย์หรือโชค ปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาการยืนหยัดยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีท่านจะได้เป็นที่หนึ่ง อำนาจบารมีวาสนา นะครับผมการที่ท่านต่อสู้กับผู้คนเยอะแยะมากมายท่านจะเป็นที่หนึ่ง ด้วยบุญกุศลวาสนาจัดหนักจัดเต็ม ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่นะครับได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดทันทีทันใด ดวงชะตาเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างข้าพเจ้าไม่ขอทำอะไรทั้งสิ้นไม่ขอยุ่งกับคนเหล่านั้นข้าพเจ้าไม่สนใจท่านไม่ต้องกลัวครับ สิ่งต่างๆมีเรื่องราวเรื่องเล่า ครับเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายสิ่งต่างๆเขาไม่ยอมให้ลูกหลานเขาเป็นอะไรหรอก ครับผมโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดมีดปักเต็มหลังท่าน ครับผมบอกได้เลยว่าเอ็งโดนแน่ๆครับศัตรูโดนกลับแน่ๆ ครับผมการชิงไหวชิงพริบจะมาใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายกับตัวท่านบอกได้เลยว่ายาก นะพระราชานั่งบนบัลลังก์ถือถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล นะครับในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้น นะครับผมดวงชะตาตกต่ำเบี้ยดินอำนาจเข้ามา ตกตำแหน่งที่ดี นะผมเหรียญใหญ่มาเริ่มเกิดขึ้นในโชคตากล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จท่านจะได้ค้นพบได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมาย หลากหลายอาชีพ ครับผมโชคชะตาสองเหรียญเกิดขึ้นสับสนงงงวยเอาแน่เอานอนไม่ได้ นะครับปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา ฟ้าผ่า The Tower ตูมเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานปีศาจเข้ามา พังพินาศ ผลคิดร้าย นะครับใส่ร้ายป้ายสีโดนกลับสิบเท่า ในโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งเป็นผู้ให้จะไปอภัยเขาทำไมครับในเมื่อโชคชะตาของท่านผีบรรพบุรุษจัดหนักเขาแล้วท่านให้อภัยตกตำแหน่งตัวท่าน ก็ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งเจริญรุ่งเรืองยิ่งให้ในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินและตอนทีเขาล่ะ ให้ท่านหรือเปล่า ครับคิดกันเอาเองครับ ในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนาตกตำแหน่งถ้วยทองโอกาสทองเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาค้ำชูหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงแบบนี้ดวงเศรษฐีเงินล้าน การยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรอง ครับผมปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าก็จริงแต่ว่าท่านก็จะได้สามารถแก้ไขปรับปรุงเป็นไปได้ด้วยดี ปัญหาต่างๆที่ท่านแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงรายได้ของท่านจะสูงเพราะว่าสิ่งต่างๆสิ่งที่มองไม่เห็นจะดลจิตดลใจให้ให้ร่ำรวยขึ้นมาทันทันทีทันใด ตำแหน่งจัสติกจะเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันตกตำแหน่งบุญการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี ม้าพยองเกิดขึ้นในโชคชะตานะครับผมการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ตกตำแหน่งกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน ถึงเวลานะผมนั่งอยู่บนบัลลังก์อยู่ดีๆก็ได้รับถ้วยเหรียญอำนาจบารมีวาสนา นะผมสิ่งดีๆจะเข้ามาส่งมอบดวงชะตาอันยิ่งใหญ่ นกน้อยจะเข้ามาทำรัง นะประสบความสำเร็จในชะตาชีวิตชาวราศีกัน ชาวราศีกันมีโอกาสทองเพราะว่าอัศวินถือถ้วยทองมาตลอดชีวิต จะส่งมอบถ้วยทองถ้าจะมีโอกาสทองจับเงินเป็นเงินจับทองเป็นทองด้วยบุญกุศลวาสนาจะอะไรก็ดีไปหมด นะชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายจัดหนักจัดเต็มในดวงชะตากล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันอย่างทันทีทันใด การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นจะเป็นไปได้ด้วยดีการมองการไกลถึงอนาคต นะครับเหรียญใหญ่เบิ่มมันเกิดขึ้นในช่วยชะตาโอกาสทองเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในดวงชะตา ความเร่าร้อนร้อนแรงเกิดขึ้นในโชคชะตาตกตำแหน่งเอมาโลกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งกล้าที่จะร่ำรวยกล้าที่จะเป็นเศรษฐีเงินล้าน นะครับผมแต่ศัตรูของท่านตกตำแหน่ง นะครับบางครั้งบางคราวได้รับถ้วยทองโอกาสทองจากท่านไป นะครับผมเห็นไหมครับคนคิดร้าย นะครับ แต่ได้กลับได้รับถ้วยทองจากท่านเพราะอะไรครับท่านเป็นผู้เป็นคนผู้มีบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งผู้ให้ นะครับผมชอบให้คนอื่นถึงแม้เขาจะผิดพลั้งนะครับผมให้อภัย The World บังเกิดขึ้นในโชคชะตานะครับผมแล้วศัตรูคิดยังไงกับท่านนะครับผมก็คอยกัดกิน คอยเอาคอยเอาเปรียบผลประโยชน์ นะครับคนแบบนี้คบได้หรือไม่ท่านต้องคิดเอาเองครับ โชคชะตาลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีตกตำแหน่งเจ้ากรรมนายเวรศัตรูของท่าน อัศวินขี่ม้าถือถ้วยทองถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภก็แปลว่ามีเงินมีทองมีกินมีใช้ตลอดชีวิต มีโอกาสทองเข้ามาไม่หยุดหย่อนคนที่เข้ามาชิงไหวชิงพริบเล่ห์กลเล่ห์เพทุบายซ้ายสามดาบขวาสามดาบให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ ตกตำแหน่งครอบครัวครับดวงแบบนี้ก็เรียกว่าดวงเศรษฐีเงินล้านโอกาสทองเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในดวงชะตา นะผมท่านควรที่จะต้องพลิกเปลี่ยนแปลผันพัฒนาอย่างก้าวโดดปักธงเตรียมตัวรับทรัพย์อย่างเดียว นะผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาตกตำแหน่งไฮเปอร์เพน ดาบสองคมเกิดขึ้นในโชคชะตาจะทำให้ชีวิตพบกับความสุขพบกับรักครั้งยิ่งใหญ่ นะครับแต่ว่าสิ่งต่างๆที่ใครทำกับท่านไว้จะทำให้จิตใจเขาอ่อนละลัว นะครับผมจากเป็นคนฮึกเหิม ก็จะยอมแพ้กับทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับจิตตกคิดมากนอนไม่หลับนะครับโรคซึมเศร้าเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม นะครับผมสิ่งเหล่านี้มาทางด้านจิตใจ เอาอัศวินขี่ม้าพยองนะครับผมถือดาบประหารศัตรูหมู่มารสิ่งต่างๆที่เข้ามาพังวินาศหมดเพราะฉะนั้นดวงชะตาของท่านขอทำนายว่า ผีบรรพบุรุษ แก้แค้นให้ท่านจัดหนักจัดเต็ม ใครทำลูกหลานเขาพังคนนั้นพังพินาศเขาต้องพังพินาศบอกได้เลยครับสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน นะครับถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับให้ติ๊บหมอซันได้นะครับสวัสดีครับ